สวัสดีครับมาฟังกันต่อกับเรื่องเล่าของพันธมิตรแห่งป่าลึก ตอนความลับใต้แสงจันทร์ เงียบงันหลังการต่อสู้ หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดจบลงป่าก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้งแต่เป็นความเงียบที่แฝงด้วยความรู้สึกอึมครึม บุญหลายยืนหอบเหนื่อยอยู่ท่ามกลางหมาป่าศักดิ์สิทธิ์ที่ค่อยๆเดินเข้ามาล้อมรอบเขา ไม่มีเสียงคำรามไม่มีเสียงก้าวเดินของนักล่าที่เหลือทุกอย่างเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของตนเอง บุญหลายรู้ดีว่าแม้การต่อสู้จะจบลงแต่นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว เขากำไม้อย่างแน่นและมองไปยังแสงจันทร์เบื้องบนที่ส่องลงมากลางป่าอย่างสงบนิ่ง เสียงกระซิบของป่า ทันใดนั้นเองเสียงกระซิบบางเบาดังขึ้นมาจากสายลมที่พัดผ่านใบไม้มันไม่ใช่แค่เสียงธรรมชาติ แต่มันสื่อความหมายได้เจ้าคือผู้ถูกเลือกบุญหลายขมวดคิ้วเขาหันมองรอบตัวแต่ไม่มีใครพูด ไม่มีใครอยู่ใกล้พอ เสียงนั้นเหมือนดังมาจากหัวใจของป่าต้นไม้ไหวตามแรงลม เหล่าหมาป่าก็เงยหน้าขึ้นรับฟังเช่นกันคล้ายว่าพวกมันได้ยินเช่นเดียวกัน บาดแผลของผู้กล้า เมื่อความตึงเครียดผ่อนคลายลงบุญหลายก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดบริเวณแขนขวา แผลจากการปะทะกับหัวหน้านักล่ายังไม่หยุดเลือดหมาป่าตัวหนึ่งเดินเข้ามาใกล้และใช้ลิ้นเลียแผลให้เขาอย่างอ่อนโยน ราวกับขอบคุณบุญหลายสบตากับมันความเข้าใจบางอย่างถูกส่งผ่านโดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆและเขารู้ดีว่าต่อจากนี้พวกเขาจะเป็นพันธมิตรกันไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร บทสนทนากับผู้นำฝูง หมาป่าศักดิ์สิทธิ์เดินเข้ามาช้าๆจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของบุญหลายเจ้าทำได้ดีมนุษย์ เสียงนั้นก้องกังวานในความคิดไม่ได้ออกมาจากปากแต่มาจากพลังบางอย่างที่เชื่อมโยงระหว่างจิตใจบุญหลายพยักหน้า ข้าไม่ใช่คนเก่งแต่ข้าแค่อยากทำในสิ่งที่ถูกต้องหมาป่าเงียบไปชั่วครู่ก่อนกล่าวว่า บางครั้งความกล้าหาญไม่ได้อยู่ที่พลังแต่อยู่ที่การเลือกจะยืนหยัด เส้นทางลับในป่าลึก ผู้นำฝูงหมาป่าพาบุญหลายเดินลึกเข้าไปในป่าต้นไม้หนาทึบบรรยากาศเต็มไปด้วยหมอกลอยต่ำและแสงจันทร์ลอดผ่านเป็นลำๆเส้นทางนี้ไม่เคยปรากฏในแผนที่หรือทางเดินของชาวบ้านทั่วไประหว่างทางมีสัญลักษณ์โบราณสลักอยู่บนหินและต้นไม้ บ่งบอกว่าเส้นทางนี้มีความสำคัญบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้เป็นเวลานานแสนนาน ดินแดนต้องห้าม ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงลานโล่งกลางป่าที่นั่นมีแท่นหินขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่กลางแสงจันทร์ หมาป่าศักดิ์สิทธิ์เดินขึ้นไปยืนบนแท่นพร้อมเปล่งเสียงหอนกึกก้องซึ่งทำให้พื้นดินสั่นสะเทือนเหล่าสัตว์ป่าเงียบงัน หยุดนิ่งเหมือนรอฟังบางสิ่งและทันใดนั้นพื้นแท่นหินค่อยๆแตกออกเผยให้เห็นบันไดที่ทอดลึกลงไปในความมืด วิหารใต้พิภพ บุญหลายเดินตามหมาป่าลงไปจนถึงห้องโถงใต้ดินขนาดใหญ่ด้านในมีผนังหินที่ประดับด้วยภาพแกะสลักของมนุษย์และหมาป่าที่ต่อสู้ร่วมกัน รูปหนึ่งแสดงภาพชายผู้หนึ่งยืนเคียงข้างหมาป่าศักดิ์สิทธิ์หอกในมือและสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น มันเหมือนกับเขาอย่างไม่น่าเชื่อเจ้าคือสายเลือดแห่งผู้พิทักษ์เสียงหมาป่ากระซิบก้องในใจอีกครั้ง คำทำนายโบราณ แผ่นศิลากลางห้องเผยคำจารึกที่หมาป่าศักดิ์ช่วยแปลให้ฟังเมื่อเงามืดแห่งความโลภกลับมา อีกครั้งจะมีผู้กล้าเลือดแท้งผู้พิทักษ์ลุกขึ้นและป่าจะตอบรับคำเรียกของเขาบุญหลายเริ่มเข้าใจ เขาไม่ได้ถูกดึงเข้ามาในเรื่องนี้เพราะบังเอิญแต่เพราะเขาเกิดมาเพื่อมันเขาคือ ผู้ถูกเลือกที่จะปกป้องความสมดุลของธรรมชาติและความบริสุทธิ์ของป่า พันธสัญญาใหม่ หมาป่าศักดิ์สิทธิ์ก้มศีรษะให้บุญหลายและฝูงหมาป่าทุกตัวก็ทำเช่นเดียวกันพวกมันยอมรับเขาอย่างเป็นทางการในฐานะ ผู้พิทักษ์แห่งป่าลึกบุญหลายก้มคำนับกลับเขาไม่ได้ต้องการเกียรติยศใดๆเขาแค่ต้องการให้ป่าแห่งนี้คงอยู่เพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นความงดงามนี้อย่างที่เขาเคยเห็น แสงสว่างเหนือยอดไม้ เมื่อบุญหลายเดินออกจากวิหารพร้อมกับหมาป่าศักดิ์แสงจันทร์ก็ส่องลงมายังตัวเขาอย่างแรงกล้า ท้องฟ้าปรากฏแสงสีเงินที่ส่องทะลุแม้กระทั่งหมอกหนาเขาหยุดยืนบนยอดผามองลงไปยังหมู่บ้านของตนเองที่อยู่ไกลออกไปและรู้ในใจว่าการเดินทางของเขายังไม่จบนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของตำนานใหม่ มิตรภาพในป่าลึกตอนแสงสว่างในเงามืด ความเงียบหลังพายุ หลังจากการต่อสู้จบลงป่าเงียบสงัดอย่างน่าประหลาดบุญหลายยืนอยู่กลางวงล้อมของหมาป่าศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ได้ส่งเสียงคำรามเหมือนเดิม พวกมันเพียงแค่จ้องเขาด้วยสายตาแน่วแน่แววตานั้นไม่ใช่ความเกลียดชัง หากแต่เป็นความสงบและเคารพเขารู้ว่าพวกมันยอมรับเขาแล้วและเขาเองก็ยอมรับพวกมัน รอยแผลแห่งมิตรภาพ บุญหลายพบบาดแผลลึกที่สีข้างของหมาป่าศักดิ์สิทธิ์เขาคุกเข่าลงและใช้ผ้าจากเสื้อของตนพันแผลอย่างเบามือ หมาป่ามองเขานิ่งๆแล้วหลับตาลงเหมือนแสดงความไว้วางใจ มิตรภาพที่แท้จริงได้เริ่มขึ้นอีกครั้งจากแผลแรกในอดีตสู่แผลในปัจจุบันที่เชื่อมใจคนกับสัตว์ ค่ำคืนแห่งการสื่อสาร ใต้แสงจันทร์บุญหลายและหมาป่านั่งเคียงกันท่ามกลางแสงไฟอ่อนๆเขาเริ่มพูดคุยกับหมาป่าราวกับมันเข้าใจ แม้ไม่มีคำตอบกลับมาแต่ทุกการเคลื่อนไหวทุกแววตาคือการสื่อสารอย่างลึกซึ้งความเงียบระหว่างพวกเขานั้นกลับอบอุ่นกว่าคำพูดใด หาหะ เสียงกระซิบของป่า ขณะที่บุญหลายเดินสำรวจป่าเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบประหลาดที่ลอยมาตามสายลม เป็นเสียงที่เรียกชื่อเขาเบาๆราวกับป่ากำลังพูดกับเขาเสียงนั้นพาเขาไปยังจุดหนึ่งกลางป่าที่มีต้นไม้โบราณใหญ่ยักย้าย และสัญลักษณ์ปริศนาเรืองแสงที่โผล่ขึ้นตรงลำต้น บันทึกจากอดีตกาล ในโพรงใต้ต้นไม้บุญหลายพบแผ่นไม้เก่าที่จารึกด้วยภาษาที่อ่านไม่ออก แต่หมาป่ากลับจ้องมองมันนิ่งนานและส่งเสียงหอนเบาๆทันใดนั้น แสงจากสัญลักษณ์ก็ส่องลงมาทำให้แผ่นไม้กลายเป็นภาพฉายกลางอากาศ เผยเรื่องราวของผู้พิทักษ์แห่งป่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน หนทางของผู้พิทักษ์ บุญหลายเริ่มเข้าใจว่าเขาอาจไม่ใช่แค่ชาวไร่ธรรมดาแต่เป็นผู้ที่ถูกเลือกโดยป่าให้กลายเป็น ผู้พิทักษ์คนใหม่ร่วมกับหมาป่าศักดิ์สิทธิ์ป่ากำลังบอบช้ำจากการรุกรานและเขาคือคนที่ต้องฟื้นฟูความสมดุลนี้ เงาของภัยใหม่ ขณะกลับออกมาจากต้นไม้โบราณเขาพบว่ามีรอยเท้าของมนุษย์กลุ่มใหม่ที่ลึกเข้าไปในป่ามากกว่าครั้งก่อน รอยเท้านั้นบ่งบอกถึงคนจำนวนมากและการเตรียมพร้อมพวกเขาไม่ได้มาเพียงล่าอีกต่อไป พวกเขามีเป้าหมายที่ลึกซึ้งและอันตรายยิ่งกว่า การฝึกฝน บุญหลายเริ่มฝึกฝนร่างกายและจิตใจร่วมกับหมาป่าฝึกใช้สติสัมผัสพลังของป่า รู้สึกถึงกระแสพลังที่เชื่อมโยงสรรพชีวิตในผืนดินเขาเริ่มมองเห็นแม้ในความมืด รับรู้ได้ถึงอารมณ์ของสิ่งมีชีวิตและใช้ไม้เรียวของเขาราวกับเป็นอาวุธแห่งธรรมชาติ พันธสัญญาใต้จันทร์เต็มดวง ในคืนจันทร์เพ็ญบุญหลายและหมาป่ากลับไปยังลานหินศักดิ์สิทธิ์กลางป่า พวกเขาเปล่งคำสัญญาหนึ่งเสียงมนุษย์หนึ่งเสียงหมาป่าประกาศว่าจะปกป้องผืนป่าแห่งนี้ร่วมกันตราบจนลมหายใจสุดท้าย แสงจันทร์สาดลงมาเป็นลำแสงรวมสองเงาไว้ในหนึ่งเดียว เงียบงันก่อนพายุ คืนสุดท้ายจบลงด้วยความเงียบงันป่าทั้งผืนเหมือนหยุดหายใจหมาป่ายืนเฝ้าอยู่ที่หน้ากระท่อมของบุญหลาย ขณะที่เขานั่งจ้องเปลวไฟอย่างครุ่นคิดในหัวของเขาเต็มไปด้วยคำถามและการตัดสินใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจคือการเดินทางของเขายังไม่จบและสิ่งที่กำลังจะมาถึงยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเจอ เงากลับคืน เสียงสะเทือนในค่ำคืน กลางดึกของคืนหนึ่งเสียงสะเทือนคล้ายฝีเท้าหนักๆดังมาจากปลายป่าบุญหลายสะดุ้งตื่นทันที หมาป่าศักดิ์สิทธิ์ที่นอนเฝ้าอยู่ใกล้ๆก็เงยหน้าดวงตาสีทองส่องประกายขึ้นอีกครั้งพวกเขารู้บางสิ่งกำลังจะมา ควันดำและกลิ่นประหลาด เช้าวันถัดมาป่าที่เคยเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นไหม้และควันดำลอยมาเหนือยอดไม้ บุญหลายปีนขึ้นเนินดูสถานการณ์เห็นกลุ่มผู้บุกรุกกลุ่มใหม่พร้อมอาวุธและเครื่องจักรหนักพวกมันไม่ใช่แค่ล่าแต่จะยึดทั้งผืนป่า การตัดสินใจของหัวหน้าหมาป่า หัวหน้าหมาป่าเรียกประชุมหมาป่าศักดิ์สิทธิ์กลางวงหินศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่หมาป่าตัวหนึ่งไม่เห็นด้วยกับการร่วมมือกับมนุษย์ แต่บุญหลายยืนอยู่ข้างๆพร้อมแสดงความกล้าหาญและความจริงใจจนฝูงหมาป่าตัดสินใจรวมพลังอีกครั้ง กับดักเงียบในราตรี คืนต่อมาบุญหลายและหมาป่าช่วยกันวางกับดักตามแนวป่าใช้กิ่งไม้น้ำมันจากพืชป่า และกลไกง่ายๆจากประสบการณ์ในไร่แต่ละกับดักถูกซ่อนอย่างแนบเนียนรอการมาเยือนของศัตรู สอดแนมศัตรู บุญหลายแฝงตัวเข้าไปในค่ายของผู้บุกรุกและได้ยินบทสนทนาสำคัญพวกมันไม่ได้มาคนเดียว มีนายทุนใหญ่หนุนหลังและกำลังส่งอาวุธเข้ามาเพิ่มเขากลับมารายงานพร้อมแผนที่จะชะลอเวลาให้หมาป่ารวบรวมพลัง พายุเหนือผืนป่า ในค่ำคืนที่ฟ้าครึ้มเสียงฟ้าร้องดันดังกลุ่มผู้บุกรุกเริ่มเคลื่อนทัพเข้ามาในป่าแต่พวกเขาไม่รู้ว่า ทุกฝีก้าวที่เดินเข้าไปกำลังพาเข้าสู่แผนของบุญหลายกับดักเริ่มทำงานสร้างความโกลาหล การโต้กลับ เมื่อพวกผู้บุกรุกแตกกระจายหมาป่าศักดิ์สิทธิ์นำฝูงพุ่งออกจากเงามืดเริ่มการโต้กลับอย่างเงียบเชียบแต่ทรงพลัง บุญหลายต่อสู้เคียงข้างใช้ความรู้จากชีวิตชาวไร่ในทุกการเคลื่อนไหว เผชิญหน้ากับผู้นำใหม่ หัวหน้าผู้บุกรุกในครั้งนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นอดีตนักล่าในตำนานผู้เคยเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับในป่า ความโหดเหี้ยมของเขาเริ่มเผยออกมาเมื่อเผชิญกับหมาป่าศักดิ์สิทธิ์และกล่าวคำท้าทายที่ทำให้ป่าทั้งผืนสถาน พลังที่หลับไหล เมื่อสถานการณ์เริ่มเป็นรองแสงจันทร์ที่สาดลงมากลางป่าทำให้หมาป่าศักดิ์สิทธิ์ปลุกพลังที่ไม่เคยใช้มาก่อน เกล็ดพลังสีเงินเปล่งประกายรอบตัวบุญหลายที่ยืนอยู่ข้างหมาป่าสื่อถึงความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้ง ลมหายใจแห่งความหวัง หลังการต่อสู้จบลงป่ากลับมาเงียบสงบอีกครั้งแต่อีกมุมหนึ่งของป่ากำลังมีสิ่งใหม่ก่อตัว บุญหลายและหมาป่ามองตากันก่อนจะหันไปมองทางเข้าใหม่ของผู้บุกรุกที่ถูกทำลายพร้อมรู้ว่าศึกครั้งหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านี้ ความลับใต้รากไม้ ลางสังหรณ์แห่งความเปลี่ยนแปลง รุ่งเช้าในป่าบุญหลายตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกไม่สบายใจแสงแดดผ่านใบไม้ดูหม่นลงกว่าทุกวัน หมาป่าศักดิ์สิทธิ์เองก็มีท่าทีระวังและไม่ส่งเสียงทุกชีวิตในป่าดูเหมือนจะหยุดนิ่ง เหมือนกำลังรอฟังบางอย่างจากธรรมชาติที่กำลังเปลี่ยนแปลง ต้นไม้ลับแห่งพลัง เสียงกระซิบที่เคยได้ยินนำทางบุญหลายกลับมาที่ต้นไม้ใหญ่ลึกลับอีกครั้งคราวนี้สัญลักษณ์เรืองแสง บนลำต้นขยายกว้างขึ้นกลายเป็นวงเวทซับซ้อนเมื่อเขาแตะลงไปพื้นดินเบื้องล่างเริ่มสั่นไหว ประตูสู่ใต้โลก พื้นดินใต้ต้นไม้เปิดออกเผยให้เห็นบันไดหินเก่าแก่บุญหลายและหมาป่าลงไปด้วยกัน สู่อุโมงค์ใต้ดินที่เต็มไปด้วยแสงสีฟ้าและภาพวาดบนผนังที่ดูเหมือนเล่าเรื่องของหมาป่าศักดิ์สิทธิ์รุ่นก่อน ความจริงจากอดีต ภายในห้องโถงลับพวกเขาพบแผ่นศิลาจารึกเล่าว่าหมาป่าศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้เฝ้าป่ามาหลายร้อยปีเคยร่วมมือกับมนุษย์มาก่อน แต่ความโลภของมนุษย์ทำให้พันธสัญญาถูกทรยศและความสมดุลของป่าถูกทำลาย พันธสัญญาใหม่ บุญหลายยื่นมือแตะลงบนแท่นศิลาเสียงดังกังวานก้องในใจเขาเป็นเสียงของวิญญาณผู้เฝ้าป่าเก่า พวกเขาขอให้บุญหลายสานต่อพันธสัญญาใหม่เพื่อปกป้องป่าร่วมกับหมาป่าเขาพยักหน้ารับคำด้วยศรัทธา การเตรียมพร้อม เมื่อกลับขึ้นมาบนพื้นดินทั้งบุญหลายและหมาป่าเริ่มวางแผนและฝึกฝนร่วมกัน พวกเขาฝึกการฟังเสียงป่าการใช้พลังที่ได้จากต้นไม้เวทมนต์และเตรียมรับมือกับภัยที่กำลังใกล้เข้ามา เงาแห่งความโลภกลับมาอีกครั้ง กลุ่มชายลึกลับพร้อมอาวุธทันสมัยเข้ามาในป่าอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพื่อล่าแต่เพื่อขุดหา อะไรบางอย่างที่ฝังอยู่ในดินลึกพวกเขารู้ว่ามีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ สัญญาณเตือนจากผืนดิน ต้นไม้เริ่มเหี่ยวเฉาใบไม้ร่วงอย่างผิดปกติสัตว์ในป่าเริ่มอพยพเสียงกระซิบจากต้นไม้ดังขึ้นเรื่อยๆเตือนให้บุญหลายรีบจัดการก่อนที่หัวใจของป่าจะถูกทำลาย เส้นแบ่งศรัทธา บุญหลายพบกับคนในหมู่บ้านบางส่วนที่เริ่มเชื่อคำล่อลวงของพวกกลุ่มชายลึกลับว่า จะเปลี่ยนป่าให้กลายเป็นแหล่งทรัพยากรทุกอย่างดูเหมือนกำลังจะพังลงด้วยมือของมนุษย์เอง สัญญาณสุดท้ายจากผู้เฝ้าป่า เมื่อพระจันทร์เต็มดวงป่าทั้งผืนส่งแสงสีฟ้าอ่อนออกมาเสียงของผู้เฝ้าป่ารุ่นก่อนพูดผ่านลม เลือกจะร่วมปกป้องหรือจะทำลาย บุญหลายยืนอยู่กลางป่ากับหมาป่าข้างหน้าคือเงาของผู้บุกรุกที่กำลังมา หลังจากการต่อสู้อันยิ่งใหญ่บุญหลายได้ค้นพบว่าความสงบที่กลับคืนมาในป่าเป็นเพียงภาพลวงตาชั่วคราว ภายใต้รากไม้เก่าแก่ที่เงียบงันซ่อนความลับของพันธสัญญาโบราณระหว่างมนุษย์กับผู้เฝ้าป่า ความรู้ที่เขาได้รับเปลี่ยนแปลงวิธีที่เขามองโลกและย้ำเตือนว่า พลังของธรรมชาตินั้นไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรครอบครอง แต่ทันทีที่เขาตัดสินใจยอมรับพันธสัญญาและยืนเคียงข้างหมาป่าศักดิ์สิทธิ์ในฐานะผู้สืบทอด พลังบางอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลงผืนป่าอีกครั้งเสียงกระซิบของวิญญาณแห่งผืนป่าส่งสารสุดท้ายผ่านสายลมเตือนภัย เรื่องนี้สร้างและเรียบเรียงเนื้อเรื่องโดยสมัยชาแนล